มื้อนี้จะพาทุกท่าน ไปเลาะหาเห็ดเนาะเลาะหาเห็ดว่า เอ่อหิมะตกเนี่ย มีแต่น้ำแข็ง เราจะเจอเห็ดไหมหรือว่าน้ำแข็งจะละลายหมดแล้วหิมะจะละลายหมดแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปรุ่นไปหานำกันจ้ะแต่ก่อนเฮาสิไปนะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมทุกท่านก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง แต่อีกสำคัญก็คือว่าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้สาวแหล่ ในต่างแดน กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ กำลังพากันเตรียมตัว ไปเบิ่งป่าเห็ดจ้ะพี่น้องเพราะว่าหมองที่สาวแหล่อยู่นะหิมะมันละลายแล้วหิมะละลายแล้วเนาะแต่ว่าหมองป่าเห็ดเฮายังทันได้รู้อยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะ เดี๋ยวไปชมไปลุ้นด้วยกันนะคะแล้วก็ตอนนี้นะจ๊ะตอนแรกที่สาวแหล่เช็คเบิ่งได้ กรมอุตุเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้สิบ่มีหิมะ แต่ว่าตอนนี้หิมะกำลังตกอยู่จ้ะแต่ว่ามันตกบ่แห้งเนาะพอสิย่างในป่าเห็ดได้อยู่ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้ะไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสาวแหล่สิ พ้อเห็ดบ่ว่า หิมะ ในป่าเห็ดมันละลายไปพอสิเห็นดอกเห็ดบ่ไปกันเลยจ้ะ ตอนนี้มาฮอดป่าเห็ดแล้วจ้ะ แต่ทำไมมันขาวเต็มไปด้วยหิมะ แถมหิมะตกน้ำพี่น้อง แต่สาวแหล่สิล่องย่างเข้าไปข้างในน่ะเนาะจ้ะเพื่อเอ่อเวลาหิมะมันตกมาแล้วบัดทีนี้มันบ่ได้ อ่า จับอยู่แถวๆ โคนต้นไม้มันอาจจะเหลียวเห็นเห็ดอยู่เนาะ เอาไปสำรวจเบิ่งจ้ะพี่น้อง เข้ามาในป่าแล้วเนาะจ้ะแต่ ปรากฏว่า แห้วจ้ะพี่น้อง มันมีแต่หิมะมีแต่น้ำแข็งเนาะคือว่าบ่สามารถที่จะเห็นดอกเห็ดได้เลยพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจังใดล่ะบัดที่เนี่ย เอ่อพ่อน้องเอลิน่าก็เลยว่า ในป่านี่น่ะหิมะมันยังเต็มอยู่ มันบ่สามารถเห็นดอกเห็ดได้เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง ป่าใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่เลยอยากเก็บเห็ดคิดฮอดป่าเห็ดแต่อีกอย่างหนึ่งอยากเก็บไปฝากเอ่อ เอฟ ซี อยู่ทางไทยนำเนาะพี่น้อง ไปดูป่าใหม่กันเลยจ้าตอนนี้ มาหอดป่าที่สองแล้วเนาะจ้าพี่น้องแต่ป่านี่บ่ค่อยมีหิมะเนาะ เพราะว่าหม่องพื้นมันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่เนาะบางพื้นก็เป็นสีเขียวบางพื้นก็เป็นสีขาวนะจ๊ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยจ้ะว่าสิพ้อเห็ดบ่พี่น้อง และแล้วตอนนี้ก็พ้อเห็ดแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดมันปูสีเหลืองเนาะ ดอกนี่ ดอกที่ใส่บ่ได้จ้ะมันมันเปื่อยแล้วเนาะมันเฒ่าแล้ว เอ้าขาขาดพี่น้อง อันนี้ไว้เป็นเสื้อจ้ะพี่น้องเดินหาต่อเลยจ้ะ ตอนนี้ก็พ้อเห็ด มันปู มันปูดำขาส้มเนาะพี่น้องแต่ว่าดอกบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ดอกบ่ค่อยงามพี่น้อง อันนี้บ่เป็นว่าอ่ามันเน่าเด้อจ้ะพี่น้องคือว่าที่มันเป็นแบบนี้ ดอกมันเป็นแบบนี้คือว่า ฝนตกใส่แล้วก็อากาศมันหนาว พอน้ำแข็งมันละลายแล้วก็เลยเป็นแบบนี้ เสียดายแท้ ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะไม่ได้เห็ดเลย <laughs> ได้เห็ดมันปูหน่อยๆนึงมันปูสีเหลืองสาวแหล่ก็เลยลวกกินแล้ว แล้วสาวแหล่ต้องกราบขอโทษ เอฟ ซี ที่ทาเห็ดนำเด้อจ้ะรอบสองนี่เนาะที่สาวแหล่โพสต์ลง แต่รายชื่อสาวแหล่คัดเรียบร้อยแล้วจ้ะคัด ไว้จะแจกปีหน้าเนาะถ้ากินปีหน้าเนาะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งเอ่อมันมีแต่น้ำแข็งแหมพอน้องเอน่าย่านมื่น ถึงถึงหิมะมันละลายแล้วแต่ว่า มันยังเกาะนำเอ่อพวกหญ้าพวกอีหยังเนี่ยแล้วย่านมื่น แล้วเห็ดก็บ่มีให้เก็บแล้วจ้ะปีนี้ สาวแหล่ต้องกราบขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย